แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าช่วงท้ายเนี่ยมีการจัดอันดับราศีที่จะมีโชคและเลขนำโชคจากอาจารย์โจนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ดวงโชคดีทวีคูณเอาละฮะมาถึงคลิปนี้ครับเป็นคลิปสำคัญครับใครที่กดรับชมครับคลิปนี้จะพยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีครับว่าแนวทางของแต่ละราศีนั้นจะมีโชคจากเลขอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปชมการฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับทาง ยูทูป AjarnJoe Channel ครับทาง TikTok แอทอาจารย์โจนะครับแล้วก็ทางแฟนเพจครับทั้งอาจารย์โจและโค้ชดูแลใช่เลยแล้วก็อาจารย์โจดูแลใช่เลยนะครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าไพ่พระราหูครับจะบอกอะไร สิบสอง ราศีจะมีโชคจากช่องทางไหนอย่าลืมนะฮะช่วงท้ายมีเลขเด็ดงวดที่แล้วเข้าด้วยนะครับเอาละฮะไปรับชมกันเลยเอาละฮะมาเริ่มต้นครับสำหรับลัคนาราศีเมษครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าช่วงท้ายเนี่ยมีการจัดอันดับหกราศีที่จะมีโชคและเลขนำโชคจากอาจารย์โจนะครับราศีแรกครับคือชาวราศีเมษครับบ้านเลขที่จะให้โชคเลขนำโชคคือสามศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าครับนี่คือชาวราศีเมษครับจะมีโชคจากบ้านเลขที่นะครับราศีที่สองครับนั่นคือชาวลัคนาราศีพฤษภครับพฤษภเนี่ยนี่เลยครับจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีโชคจากการเดินทางระยะอันใกล้หรือเพศหญิงจะให้โชคครับเลขนำโชคคือหมายเลขสี่ห้าหนึ่งเจ็ดครับมีหมายเลขเก้าด้วยนะจ๊ะต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีเมถุนครับเมถุนมีโอกาสไหมก็ต้องตอบว่ามีโอกาสสูงครับเลขนำโชคมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาจากการขอพรไม่ว่าจะเป็นทางวัดวาอารามหรือสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเลขนำโชคครับคือสี่ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับชาวเมถุนครับต่อไปครับคือกรกฎผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคครับเลขนำโชคคือหกสองแปดเก้าครับหกสองแปดเก้าแล้วก็หมายเลขศูนย์ครับต่อไปนะครับคือชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสิงห์ครับโอกาสมีไหมไม่ได้เยอะแยะมากมายครับลองดูแล้วกันนะครับจากการขอพรบนบานศาลกล่าวครับหนึ่งเก้าศูนย์แปดเจ็ดครับหนึ่งเก้าศูนย์แปดเจ็ดนะครับสิงห์ครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกันครับกันต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากองค์ชูชกนะครับเลขนำโชคคือสองศูนย์หนึ่งสี่หกครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีตุลครับตุลมีโอกาสไหมตุลเดินทางขอพรไหว้พระจะมีโชคครับศูนย์สี่เก้าแปดเจ็ดครับตุลต่อไปครับคือชาวลัคนาพิจิกครับพิจิกจะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวขอพรพญานาคนะครับศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าเก้าขาพิจิต่อไปครับคือชาวธนูครับธนูมาจากเลขทะเบียนรถนะครับสองหกสี่ห้าเจ็ดครับสองสี่ห้าหกเจ็ดครับธนูครับต่อไปครับคือชาวมังกรครับมังกรมีเกณฑ์ไหมมาจากความฝันศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าแปดสี่สอง ครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกุมครับกุมมีโอกาสครับบุตรหลานจะให้โชคความฝัน สี่ห้าสองแปดเจ็ด ครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีมีนครับมีนโอกาสน้อยฮะลองดูครับเลขทะเบียนรถนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า ครับและนี่คือ สิบสอง ราศีแนวทางต่างๆนะครับต่อไปนะครับเป็นการจัดอันดับหกลัคนาราศีที่จะมีโชคครับหกราศีนั้นจะเป็นราศีอะไรนะครับหนึ่งเลยครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับสองครับชาวลัคนาราศีเมถุนจ้าสามคือชาวลัคนาราศีกุมครับสี่คือชาวลัคนาราศีพิจิกครับห้าคือชาวลัคนาราศีกรกฎครับและลัคนาราศีสุดท้ายครับคือชาวลัคนาราศีเมษเอาละฮะครบทั้ง สิบสอง ราศีแล้วก็การจัดอันดับครับช่วงท้ายคลิปครับเลขอะไรจะเป็นเลขนำโชคไปชมกันเลยนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ใครแชร์ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รวยลูกเดียวรับทรัพย์ครับและพบกันในคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นต้องติดตามครับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับโชคดีรวยลูกเดียว bye bye จ้า